สวัสดีครับจากร้าน บี เค เกษตรเก่าญี่ปุ่นนะครับวันนี้เราก็จะมานะครับรีวิวนะครับแล้วก็สาธิต การใช้งานนะครับอันนี้เป็นรถพรวนดีเซลนะครับเป็นคูบูต้านะครับ เค เจ็ด นะครับ อ่าตัวนี้เป็นเครื่อง อี เจ็ด นะครับก็คือเจ็ดแรงนะครับก็คืออะไรก็คือตรงกับบ้านเรานะครับ ตัวนี้เครื่องเราก็เปลี่ยนกองถ้วยกองกองแล้วครับแล้วก็น้ำมันเครื่องให้แล้วนะครับ แล้วก็เป่ากองไอ้กองตัวนี้ครับถ้าจะใช้เป็นกองเปียกนะครับก็ซื้อของ อี เจ็ด อี แปด ได้เลยนะครับ อี ที อี ที แปดสิบ ครับใส่ได้ ยางก็ยังดีอยู่นะครับยังใช้ได้นะครับโรตารี่ก็ยังใบสวยๆนะครับแต่สภาพโดยรวมก็คือเก่าญี่ปุ่นนะครับคันนี้ อ่าแล้วก็เกียร์นะครับ มีหกเกียร์เดินหน้าสองเกียร์ถอยแล้วก็โรตารี่มี low มี high นะครับ นี่ก็เป็นตัวยกคลัตช์ นี่เป็นอ่าแล้วก็ล้อประคองนะครับปรับสูงต่ำเวลาเราปั่นนะครับ นี่เป็นตัวยกอ่าโรตารี่นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับสายพานแล้วก็เปลี่ยนให้แล้วครับสายพานหม้อน้ำแล้วก็สายพานเครื่อง ลองดูครับ ตัวขาตั้งนะครับนี่เราจะให้มันกินดินนะครับกินเลอะแล้วก็ ปรับ ล้อขึ้นนะครับ ดูดินนะครับเราก็อาจจะเป็นนี่เป็นเกียร์สองนะครับสองไฮก็ได้ครับ พรวนหญ้าหรือปลูกผักได้เลยนะครับ บีบเลี้ยวนะครับ บีบวงเลี้ยวแคบนะครับ ครับเราไม่ต้องไถเลยนะครับ ดายหญ้าพรวนหญ้าให้เป็นปุ๋ยได้เลยครับ แล้วเวลาสมมติเราเสร็จงานนะครับเราก็ จะเดินกลับนะครับเราต้อง ตัวนี้ให้สูงนะครับเพื่อไม่ให้โรตารี่มันลากดินนะครับ ปล่อยให้มันสูงไว้นะครับ นะครับเวลาเดินมันจะไม่ลากครับหรือลูกค้าท่านใดจะเอาไปลากสาลี่หรือไถดินนะครับก็ถอดโรตารี่ออกแล้วก็ใส่ผานใส่สาลี่ได้เลยนะครับ แล้วก็เดินกลับเกียร์สี่ลองดูนะครับเกียร์สี่ นี่นะครับเกียร์สี่ นี่ วงเลี้ยวแคบครับบีบเลี้ยวได้สบายครับ นี่เกียร์ห้านะครับ เกียร์ห้านะครับนี่เกียร์หก มันหนักนะครับมันไม่วิ่งครับในที่นี้ต้องต้องที่เรียบนะครับ นะ โอเคขอบคุณครับ